วันนี้เราก็จะทำการใส่ปุ๋ย AB ค่ะทุกคน นี่ รองน้ำไว้แล้ว เปิดกล่องออกมาแล้วก็จะใส่ปุ๋ย AB ซีซีต่อน้ำ 10 ลิตรค่ะทุกคน เอ้ย ไม่ใช่ อันนี้ 24 ลิตรเนาะ เป็นกล่องกุ้ง เราปลูกใส่กล่องกุ้ง 24 25 ลิตร เราใส่ 80 ซีซี ก็ 3 ซีซีต่อน้ำ 1 ลิตรจ้ะ เราก็จะเติมปุ๋ย A แล้วก็ปุ๋ย B มาแล้ว มา โทโร่จอมป่วน โทโร่จอมป่วนมาแล้ว เขาจะเดินรอบสวน เพื่อให้นกกลัวจ้ะ อันนี้สวยมากเลยนี่กำลังสวย รุ่นนี้สวยมาก อันนี้เรากำลังทดลองปลูกต้นหอม ต้นหอมแบ่งที่เพาะจาก มาดูเนาะ ลองดู ลองดู ถ้าสวยนะโอเคเลย ปลูกได้ ทุกคน มีอิตาลีดูอีกนะ อันนี้ก็จะกรีนโอ๊กอิตาลี โอ้มีสีซอส ไอ้กรีนโอ๊กอิตาลี แล้วก็สลัดแก้ว ชุดนี้ทำไมมั่วอย่างนี้ ปนกันเลย ปนกันเลย <coughs> นั้นจะได้ขายแล้วเนี่ย ชุดนั้น ขายแล้ว ตรงนี้เราเก็บไป ว่างเปล่าหมดเลย อันนี้ก็เดี๋ยวก็จะเก็บให้หมดเลย เพราะว่าเขาถึงเวลาเก็บแล้วนี่ Green Oak Green Cos Red Coral สีแดงๆนี้รอได้ว่าเขาต้อง50วัน Red Coral เขาถึงจะเป็นพุ่มจ้ะแต่เลี้ยงยากมากเลยหน้าร้อนไม่ควร หน้าฝนน่ะปลูก Red Coral น่ะเหมาะ เขาจะได้พุ่มใหญ่ ๆ เขาชอบความชื้น นี่จ้ะ นี่ Red Coral หน้าฝนน่าปลูก แต่หน้าร้อนนี่ไม่ควร เพราะว่าเขาร้อนจัด เราต้องมุงสแลนหนา หนาก็จะยืด หน้าฝนนะฟูๆได้ใจเลยแหละ แต่สีเขาสวยดีเนาะ เขาสดดีมากเลยสีเขา <coughs> ฮัดเชย ฮัดเชย ทาโร่ จะมาดูเรดโครอนกัน เรดโครอนถ้าโดนแดดมากๆก็จะรากไอ้นั่น รากเขายาวดีเนาะ แต่ถ้าแดดจัดๆก็จะรากเน่าเร็ว จ้ะ ใส่ปุ๋ยแรงไม่ได้ เรดโครอน เรดโครอนก็มีหลายสายพันธุ์อีกนะทุกคน พูดถึงนี่ อันนี้หยิกฟูสวย ฟูสวย อุ้ย ตรงนี้มันถี่ไป เดี๋ยวเราจะเอาออกไปนู่นตรงที่ว่างๆเนาะ จะเอาไปเฮาแรก อุ้ยตาย เอารากขึ้นมา รากคนนี้ก็มาโผล่ มันคือช่อง 32 ช่องอนุบาล แต่เรามีฝาไอ้นี่เราก็เลยได้มาปลูกเห็นไหม นี่รากจะแดงๆ เดี๋ยวจะเอาไปลงกล่องแรกที่มันไม่มี นี่ ย้ายได้ ย้ายไปโน่นย้ายไปนี่ได้เลยนี่ <laughs> แต่การย้ายก็ต้องค่อยๆ รากเขาจะช้ำ ว่ามีหลุมอยู่ที่ลืมปลูกเนี่ย มันน่าจะเท่าๆกัน นี่นี่นี่เอามาลงหลุมตรงนี้ ค่อยๆนะ ย้ายง่ายดี นี่ ถ้าปลูกดินนี่ต้องเหี่ยวก่อนแหละ ย้ายไปโน่นไปนี่ได้เหมือนกันแต่เหี่ยวก่อน แต่นี่สบายเลย หย่อนรากลงไป โอ้ย อึบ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  หย่อนรากเขาลงไป อู้วะ ง่ายดีจัง นี่ก็มาเกิดที่ใหม่ โอ้เดี๋ยวนะ รู้สึกมันจะไม่ลงเท่าไหร่ นี่ มาเกิดที่ใหม่ อุ้ย อันนี้รากไม่ดำ รากไม่ขาวเท่าไหร่ ปุ๋ยร้อนไปหรือเปล่าเนี่ย หน้าร้อนก็เป็นอย่างนี้ โตช้า รากไม่ขาว นี่สุขภาพดีรากจะขาวๆ นี่ตัวนี้สุขภาพไม่ดีนี่ รากเขามีดำๆ นี่เห็นไหม รากดำๆปน <coughs> นี่สุขภาพดีรากก็จะขาว หน้าร้อนก็จะเอายากเรื่องรากนี่เห็นไหม ถ้ารากสวยต้นก็สวย รากเขาชุดนี้จะเจอหน้าร้อนอยู่ นี่ต้นใหญ่ๆ นี่รากต้องเยอะ เห็นไหม รากเยอะ ต้นเล็กๆ รากน้อยๆ รากไม่ค่อยเท่าไหร่ ชุดนี้ พาชม พาชม มาทุกวันนี่ชม เดินคลิปวันไหนก็มาชมแบบนี้ก่อน ก่อนที่อื่นเนาะ เราเก็บไปเยอะเลย ปลูกไม่ทัน เก็บสอง เฮาที่สอง ที่สาม ที่สี่เสร็จ ก็จะเริ่มใหม่ทางโน้น ทางโน้น มาเริ่มตรงนี้ ไปแล้วอันนี้